สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังวะ ฮะ
แกงขี้เหล็ก สวัสดีค่ะ แกงขี้เหล็กใส่เห็ดขมจ้า
ลูกสาวเฮ็ด อันนั้นพุ้นทางพุ้นเด้ ตาทองเฮ็ดหยัง ตาทองย่างเบ็ดเด้อจ้าเด้อ <laughs> ย่างเบ็ดกินไปใส่เองมื้อแลงนี่ เสียงฝนตกมากอะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหนวกหูแน่ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ยายเด้อมื้อนี้ คลิปผัดมาหรือแกงขี้เหล็ก หรือตาทองเฮ็ดเบ็ด
ตัวใหญ่โพด เบ็ดหักหมด
เบ็ดหักหมด ตาทองว่า ขูดบักพร้าวล่ะ ถ้าขูดก็เฮ็ดเบ็ด เบ็ดหักหมด ไปใส่ให้มันหมานเด้อ มื้ออื่นเช้านี่ ใส่มื้อนี้ แล้วก็มื้อเช้าไปยาม ให้มันหมานได๋ ให้มันหมานคือซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ จะแกงขี้เหล็ก นี่ ขี้เหล็กต้มไว้แล้วนี่ ต้มมื้อนี้แหละ ไปเก็บมื้อนี้ นี่ก็ปลาทู นี่ก็บักพริก ก็สิได้ตำ สิได้แกง แกงใส่เห็ดขมเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดบ้านๆ แซ่บบ่แซ่บก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง <laughs> สิกินย้อนลูกสาวก็เพราะ
บ่ได้เฮ็ดเด้อ
บ่ได้เฮ็ดกะฝีมือหนูเขิงเด้อนี่ ลูกหนู ตัวนั้นเด้
ลูกหนูซิ่ง
ลูกหนูซิ่ง <laughs> ลูกหนูซิ่งแต่สวด บ่แม่นลูกหนูพุกติเฒ่า
ลูกหนูพุกเลยตัวนี้
เอา เฮ็ดบ้านๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ ตำข้าวเบือนะพี่น้อง
สวัสดีครับ คือดูว่าเถอะเฒ่า
สวัสดีดูๆ แล้ว
ตำข้าวเบือเด้อจ้าเด้อ ตำข้าวเบือ ตัวนี้ตำบักพริก เฮ็ดซอยกัน
เปลี่ยนมือกล้องต่อ เปลี่ยนแม่ก็บ่ได้
บักพริก อันนี้ตำบักพริกแล้ว เอาหัวหอมใส่ นี่ ขิงกระชาย นี่จ้า ปลาทูสองตัว นี่จ้า นี่สิแกง ตัวนี้เห็ดขม แกงแซ่บๆ ไปเลยมื้อนี้ บักพร้าว โอ้ย มื้อนี้สิเฮ็ดแซ่บๆ ไปเลย โดยร่วมช่วยกัน ไก่ตีกันบ่ มันฮ้องโจกๆ แมงเม่าบินมา
โอ้ ตาเด้อ
โอ้ เขาตาได้เฒ่า
เอาอีก เจ้าขาไก่เอกนะ
ขิงกระชาย ใส่ลงเยอะๆ จั่งมันแซ่บดี โดนนะเทค่ำล่ะ
บ่ต้องตำให้มันละเอียดแฮงปานนั้น
ฮะ ตำคือโดนนะเทค่ำล่ะ ค่ำแล้ว
โดนแล้วมัน
หิว หิว หิว
ใบไม้อะโพด
เพราะตัวนี้มันจะผัดใส่เอี่ยนบ่
เด้อ นี่เอานี่ใส่แล้ว
หายอด
เอาเห็ดขมใส่พร้อมด้วย แล้วก็คั้น คั้นมะพร้าวกับยานางใส่กัน
แม่มันนั่นจะ
ปลาทูเค็ม แซ่บๆ ไปเลยมื้อนี้ หามาก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะพี่น้องเนาะ โกยใส่เลย
ยานางข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง
ใส่กับตัวนี้แล้วก็คั้น
ใส่กับมะพร้าว
ใส่กับมะพร้าว
ไผสิเนียงก็ให้เขาเนียงเองเขา
ให้ตาทองแน่เนียง ตาทองเนียงดี
เออ
<laughs> ตาทองเฮ็ดกินดีเอาโพด
ตาทองเซาเนียงแล้วล่ะ
ขิงไข่ยายก็ใส่แล้ว ตะไคร้ยายก็ใส่แล้ว พวกพริกใส่ นั่นล่ะ คั้นใส่ เอาน้ำใส่ มะพร้าวกับยานาง คั้นลงใส่ตัวนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเอา มาเด้อ มื้อนี้มากินกับยายแซ่บๆ เลยมื้อนี้ ยังถ่ายคลิปอยู่ บ้าน ทางพุ้นก็เฮ็ดทางพุ้น จะเฮ็ดหยังบุญ ทางพุ้นสิ
ผัดเอี่ยน
เฮ็ดเอี่ยนทางพุ้น โอ้ คือสิกินหลายอย่างเอาแท้มื้อนี้
หามาได้ก็ต้องเฮ็ดกิน
เดี๋ยวไปใส่ใหม่ เดี๋ยวไปหาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮา เฮ็ดกินจั่งซี้เด้ ปั้น พอบ่เพิ่น
เอาอีก
คนลงให้มันแตกๆ กัน น้ำมันน้อย
น้ำมันน้อย เดี๋ยวคั่นอีกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คั่นอีกก่อน
คั่นแล้ว เสร็จสรรพแล้ว คนแล้วเสร็จสรรพแล้วมาค้าง นี่จ้าเด้อ คนไปนำเรื่อย ย้านข้าวเบือไหม้ แล้ว ฟ้าก็ฮ้องพึมๆๆๆ อยู่พี่น้องมื้อนี้ หอมแล้วพี่น้อง หอมแล้ว หอม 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 ไป
ใส่รสดีเด้อพี่น้อง
นี่จ้า ยายสิใส่บักแข้งลงไป
เขือพวง
เขือพวงหรือบักแข้ง พี่น้อง หอม หอมแล้ว ห่วยๆ แล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ เฮ้ย จะแซ่บ จะแซ่บ มาเด้อพี่น้อง มาตักเอาคนละถ้วยสองถ้วย มาเด้อ มา มา แฟนคลับทางในหรือต่างประเทศเด้อจ้า มาเอาในยายเด้อนี่
แกง
เอาข้าวเหนียว เต็มหม้อเลยมื้อ
ฝีมือยายเลิศจังซี่ล่ะ แซ่บ
ผักอีตู่ดีลงไป เออ ผักอีตู่ดีลงไปเด้อจ้า จ้า นี่ อุ้ย หอม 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 <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัย
เด้อพี่น้อง
ต้นหอมลงไป
เอาทรพีขึ้นนะเฒ่า
ชะอมลงไป หรือผักขะ อีสานบ้านเราเอิ้นผักขะ มาเด้อพี่น้อง มาเอาในยายเด้อ คนละถ้วยเด้อ เด้อ เด้อ <laughs> แซ่บ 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 พี่น้อง งาม เอ้ย อุ้ย เวลา <laughs> อุ้ย พี่น้อง มาเอา มาเอา นี่ ป่งแล้ว เออ เอา
ตักตำบักพริก
ตำบักพริกเด้อจ้า เฮ็ดแกงแล้วก็ตาทองสิมาผัดเอี่ยนนี่ บักพริกลงไป
ผัดเอี่ยน ใส่ลงมาแล้วแหละพี่น้อง
นี่เด้อจ้า เอี่ยน เอี่ยนที่ได้มามื้อเช้านี่แหละ แล้วกระเทียมมาใส่เลยติเฒ่า
ยังอยู่ ตำพริกพอบุบๆ ก่อน
เฮ็ดแกงแล้ว เฮ็ดแล้วก็มาผัดเอี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีเครื่อง มีขิงไค ตะไคร้ ข่า มันหอม นี่ผักอีเลิศ คือผักยาย <laughs> นี่สิผัดใส่เอี่ยนเด้อจ้าเด้อนี่ ตำลงไปเลย
ตะไคร้กับข่าเด้อพี่น้อง
ตำลงไปพร้อมกันเลย โอ้ย เครื่องคือสิเผ็ดดีเนาะเจ้าเนาะ ผัดเผ็ดเอี่ยน เอา
กระเทียม
แซ่บเลยมื้อนี้ ตาทองผัดเอี่ยนแล้วก็สิได้ไปใส่เบ็ด แต่ยายสิบ่ให้เบิ่งดอก ยายสิให้เบิ่งเทื่อเดียว ตอนยามมื้ออื่นเช้า ลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเช้าสิหมานบ่ ตาทองไปใส่เบ็ด แล้วตาทองไปใส่เบ็ดนี่ผัดเอี่ยนแล้ว ผัดเอี่ยนไว้แล้ว ก็ยายสิผัด ก็ยายสิบ่ได้กินข้าวอ้างดอก ผัดให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดจั่งใดกินจั่งใดเนาะจ้าเนาะ อีสานบ้านเฮา
มา เงิน 2 บาท
ไปซอยผัดใส่ ใส่ลงไป ใส่หลายมันเลือน พี่น้องเนาะ ผัดเอี่ยน ต้มเอี่ยนกะแซ่บ ต้มปีดเพิ่นว่า
ตะไคร้
พริกลงไป
กระชาย พริก กระเทียม
ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวไปใส่เบ็ด มันสิค่ำ มันสิค่ำ ใส่เลย ค่ำเลย ก็มื้อเช้าก็ไปยาม
ใจเย็น
แล้ว แล้วเยอะ ตาทองสิไปหาใส่เบ็ดไว้ มื้อเช้าก็ยามเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
หมานๆ เด้อเฒ่าเด้อ หมานเอี่ยนอีก หมานปลาอีกก็ได้ หอมๆ เลย หอมแฮงเว้ย เอาน้ำตาลลงไปนิดๆ พี่น้อง น้ำตาล ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย อุ้ย
มือก็หลุด สั่งบ่
ใส่ผงชูรสคือน้ำตาลเนาะ จ้ะ ขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะเลย
น้ำตาลกับขาวพี่น้อง น้ำตาลออก
โอ้ย จ้ามละ จ้ามละพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัย ศูนย์พี่น้อง ศูนย์
จ้ามน้ำมันลงใส่
เออ ศูนย์ ศูนย์พี่น้อง ศูนย์
โอ้
นั่น เห็นบ่ ขนาดบ่ทันได้ใส่ ใส่ปลาไหล
ปลาไหล
ลงไป เออ ไป นิดหยอดลงไป ใส่น้ำลงไปนิดๆ เอา
เด้อพี่น้อง
ยัง ผักอีเลิศเด้อจ้านี่ ผักอีเลิศ
นี่ใส่ก่อน
หรือถั่วพู อีหยังเขาเอิ้นนี่
เขาเอิ้นผักอีหยัง
<laughs> ยายก็บ่ฮู้
ชะพูบ่
ชะพู <laughs> ยายก็บ่ฮู้เนาะ แต่ภาษาลาวเฮาเอิ้นผักอีเลิศเด้อจ้าเด้อ อันนี้กินเมี่ยงก็แซ่บ นางเลิศก็แซ่บดี อ้าว เออ ตัวนี้เขาเอิ้นแม่นหยังแน่ๆ นี่
ต้นหอม
ต้นหอมกับ
ตูไทย
ผักอีตู่ไทยเด้อจ้า ผักอีตู่ไทยหรือใบกะเพรา นี่ แซ่บๆ ไปเลยมื้อนี้ เห็นบ่พี่น้อง เออ ผัก ใส่ผักหลายดี แซ่บดีเด้อจ้าเด้อ แต่ยายจะบ่ได้กินอ่างหรอก ตาทองพาสิไปใส่เบ็ดเด้อจ้าเด้อ <laughs> ตักมาแล้วนี่ ตักมาแล้ว พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็สิจบคลิปเด้อ ยายบ่ได้กินอ่างหรอก มาเอาในยายเด้อ สู่ผู้สู่คน แกงเห็ด อุ่นนี่แกงเห็ด ใส่เห็ดขม ใส่ขี้เหล็กพี่น้อง แล้วก็กับผัดเอี่ยน มาเอาในยายเด้อ สู่ผู้สู่คน แฟนคลับทั้งในถึงต่างประเทศ มาเอาในยายเด้อ ถือกับอันนี้มากินในยายก็ได้เด้อ ถือข้าวเหนียวเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์จ้ายายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้าเด้อ รักนะทุกคน จบอยู่ในแกงกับผัดเอี่ยนเด้อจ้า